อ่ะโอเคครับก็วันนี้นะครับเราจะมารีวิว iPhone 13 mini กับ iPhone 12 ธรรมดานะครับก็สองเครื่องนี้นะครับอันนี้รีวิวคร่าวๆก่อนแล้วกันนะผมนะเวลาน้อยแล้วนะผมนะซึ่งต้องบอกเลยนะว่าสองเครื่องนี้นะครับคือเครื่องนี้เป็นเครื่องแท้เดิมๆเลยนะครับแต่เครื่องนี้นะครับอาจจะเป็น refurbish ก็เป็นได้นะผมนะ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือภายนอกดูสวยมากเลยนะครับเห็นปะเอออันนี้คือกล้องเนาะใช่ไหมนี่สองตัวนะครับจริงๆก็มีความคล้ายกันเลยนะเออขนาดเลนส์กล้องเห็นปะอ่าขออภัยด้วย <laughs> ไม่กล้องก็แปลกๆนะครับนี่เห็นนะ มีความคล้ายๆกันอยู่นะครับโอเคแต่เรื่องหน้าจอเนี่ยต่างกันเยอะเลยนะครับเพราะว่าตัว สิบสองเนี่ยมันเป็นจอเทียบนะครับเห็นปะทัชสกรีนคือตัว สิบสามอันนี้มันลื่นกว่าเยอะเลยนะครับตัว สิบสอง มันก็ได้อยู่แหละแต่มันก็ไม่ได้ลื่นเท่านะอ่ะแล้วก็เรื่องความสว่างอ่ะเปิดให้สุดเลยชึบชึบชึบนี่แต่ว่าจอตัวนี้มันเหลืองหน่อยนะครับอืมไม่หน่อยอ่ะเหลืองเลย อ่ะประมาณนั้นนะผมนะอ่ะมาเรื่องกล้องกันเลยดีกว่านะครับกล้องสองตัวนี้นะครับก็มีความใกล้เคียงกันเลยเนาะเพราะว่า f-stop อยู่ที่ หนึ่งจุดหก ทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็เลนส์ ultra wide ก็ สิบสอง ล้าน f-stop อยู่ที่ สองจุดสี่ นะจะ สองจุดสี่ นะครับจำไม่ได้ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็ขออภัยด้วยนะครับผม ส่วนงานวิดีโอนะครับตัวนี้นะครับสองตัวนี้นะถ่ายได้ สี่ เค หกสิบ ทั้งคู่เลยนะครับเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมเห็นนะ สี่ เค หกสิบ ได้นะครับมีเลนส์ ultra wide ปกตินะครับแต่ซูมได้แค่ ห้า เอ็กซ์ เหมือนกันนะ ห้า เอ็กซ์ slow motion ใช่ไหม slow motion เนี่ยเออแล้วก็มีโหมด cinematic ด้วยนะสำหรับ สิบสาม mini ส่วน slow motion นะครับสองสองตัวได้ สองร้อยสี่สิบ frame rate Full เอช ดี ทั้งคู่เลยนะครับโอเคอ่าลืมกล้องหน้าเลยนะครับกล้องหน้ากล้องหน้านะครับกล้องหน้าสองตรงนี้ถ่าย slow motion ได้แล้วนะเอออันนี้ได้ตั้งแต่ iPhone 11 แล้วนะผมนี่คือกล้องหน้าทั้งสองตัวเลยนะครับเอออันนี้มันย้อนแสงด้วยแหละนะครับหน้ามันเลยแปลกๆหน่อย อ่ะ ประมาณนี้นะผม สี่ เค หกสิบ ทั้งคู่นะครับแล้วก็มีมุมกว้างนะครับโหมด Portrait ประมาณนี้ อืมโอเคได้อยู่แหละนะครับ ยู ไอ เนาะ ยู ไอ ประมาณนี้เลยอ่ะ ยู ไอ ก็ประมาณนี้แหละนะครับเออแล้วก็ <laughs> เบต้าแบตนะทั้งสองเครื่องนี้เนี่ยโอ้โหต่างกันเหลือเกินนะฮะเห็นไหม <laughs> อันนี้เจ็ดสิบสามนะครับอันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผม อืมต่างกันเยอะนะครับแต่ว่าเรื่อง standby เนี่ยจริงๆสิบสามอันนี้อันนี้ผมใช้มานานแล้วก็ถือว่าอยู่ในระดับโอเคเนาะแต่ถ้าเล่นเยอะๆก็หมดเร็วเหมือนกันนะครับเออแต่ standby ได้โอเคมากเลยนะครับเพราะว่าชิปมันไม่ได้กินพลังงานด้วยนะครับอืมอยู่อยู่ในเกณฑ์โอเคนะส่วนส่วนเครื่องนี้ก็ร้อนๆหน่อยเออด้วยความที่มันน่าจะเป็น refurb ด้วยแหละนะครับโอเคน่าจะประมาณนี้เนาะเออแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> เข็มทิศนะครับอ่าอันนี้ตรงกันนี่หว่าสองเครื่องนี้ครับตรงกันด้วยเนาะ <laughs> เออใช่ปะใกล้เคียงใกล้เคียงมันไม่ได้เป๊ะใช่ปะไม่ได้เป๊ะ แล้วก็เออเออลืมไปสองเครื่องนี้นะครับตัวนี้เป็นจอ โอ แอล อี ดี แท้ๆเดิมๆครับแต่ว่าจอเครื่องนี้มันแบบว่ามันมี backlight เห็นปะ <laughs> มืดๆหน่อยก็ได้อยู่แหละนะครับมันมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นคือเรื่องเม็ดสีตัวจอเทียบเครื่องนี้ผมว่ามันก็โอเคนะไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแต่ว่าเรื่องขอบเนี่ยเห็นไหมขอบมันจะหนากว่าเยอะเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าเทียบกับสิบสามมินิ มันเยอะมากนะครับเห็นไหมขอบล่างเยอะเลยจริงๆอ่ะเรามาดูการวัดระยะกันดีกว่านะครับการวัดระยะเนี่ยทั้งคู่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับอืมปกติถ้าเรา ซึ่งสีเขียวนะฮะเออช่างมัน
ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ
ส่วนการเล่นเกมนะเครื่องนี้ก็ลื่นๆอยู่แล้วเนาะเออสบายๆส่วนเครื่องนี้ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะเออแต่ถ้า Genshin ก็อาจจะต้องปรับต่ำอะไรอย่างงี้นิดนึงอันนี้ไปลองกับ iPhone สิบสอง Pro มานะเออจริงๆผมก็ไม่ได้ต่างกันหรอกนะเพราะว่าหน้าจอก็เท่ากัน ซี พี ยู ก็เท่ากันเนาะอาจจะมีเรื่องของกล้องอะไรอย่างงี้นะอ่ะเรามาดูติ่งกันดีกว่านะติ่งสองตัวนี้เนี่ยโอ้โห ต่างกันเยอะเลยนะฮะ <laughs> อันนี้ติ่งแบบ gen ใหม่นะ gen ใหม่ก็ประมาณนี้เลยนะครับส่วน gen เก่าก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับเออแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะอ่าเนี่ยถ้าติ่งก็ประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมอืมคือตัวสิบสามอะติ่งมันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันมันยืดออกมาเยอะกว่าสิบสองเนาะเห็นปะ เออคือรุ่นติ่งเก่าๆมันจะยืดไม่เยอะเนาะแต่ติ่งใหม่มันจะยืดเยอะกว่าเพราะว่าลำโพงไปอยู่ด้านบนนั่นเองนะแต่มันก็ด้านข้างก็จะแคบลงเนาะใช่ไหมเออเห็นไหมถ้าดูดีๆนะครับอันนี้อันนี้ถือว่าปกตินะ <laughs> เออผมว่าปกติอะเพราะว่าขนาดเกาะ Island ใช่ไหมไอ้ Dynamic Island ใน iPhone สิบสี่ Pro อะไรเงี้ยนะครับมันก็เถิบลงมาข้างล่างอีกนะครับเออมันก็จะบังพวกบังเกมอะไรอย่างงี้อีกอะเออลำบากเนาะ <laughs> นะอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ iPhone สิบสอง กับ สิบสาม mini คร่าวๆนะอันนี้จะเรียกว่า preview ก็ได้มั้งเพราะว่าไม่ได้ test อะไรเยอะนะครับจริงๆมันจะมีคลิปรีวิวด้วยแหละแต่ผมยังตัดไม่เสร็จเลยนะครับเออที่เป็นแบบเทียบกล้องสองเครื่องนี้นั่นเองนะเออทุกวันนี้ยังตัดไม่เสร็จเลยคิดดูแล้วกันนะ อ่ะ อันนี้ iPhone สิบสอง Pro นะ สิบสอง Pro ที่ถ่ายอยู่นะครับก็โอเคนะ อืมกล้องก็สวยนะเห็นไหมเออแล้วก็เรื่องการเล่นโซเชียลมีเดียนะครับสองเครื่องนี้แน่นอนมันลื่นอยู่แล้วนะครับสบายๆนะครับไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับก็ประมาณนี้นะอ่ะโอเคครับก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมโอเคครับบ๊ายบาย